ลอยธรรมะมาไหลลงสู่โลกอันเบียนบีแผ่ธรรมะรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์
การที่จะศึกษาด้านในก็คือ ศึกษาให้รู้ว่าชีวิตนี้คืออะไร ชีวิตของสิ่งมีชีวิตทั้งหลายเนี่ยมีความแตกต่างกันไหม หรือจะเอาชีวิตของคนโดยเฉพาะแตกต่างกันไหมแตกต่างไหมฮะ
แตกต่าง
ชีวิตเนี่ยแตกต่างไหม ชีวิตที่เป็นตัวชีวิตเนี่ยแตกต่างไหม
ไม่
ไม่แตกต่าง มันก็เป็นชีวิตของคนที่ประกอบด้วยกายด้วยใจ แล้วก็เริ่มต้นก็ตั้งแต่ศีรษะ จดเท้า จริงละอาจจะมีรูปร่างสูงต่ำดำขาว แตกต่างกัน หล่อน้อยหล่อมาก สวยน้อยสวยมาก มันก็แตกต่างกันบ้าง แต่ในความเป็น สิ่งที่เรียกว่าคนเนี่ยไม่มีความอะไรแตกต่างกัน มันเหมือนกันทั้งนั้น ประกอบด้วยกายด้วยใจ เราจึงควรรู้จักเรื่องของชีวิต ว่าอันหนึ่งชีวิตในทางวัตถุธรรม หรือรูปธรรมในทางกาย ไม่มีอะไรแตกต่างกัน มันเหมือนกันทั้งนั้น และก็ชีวิตในทางใจ คือในทางด้านนามธรรม มันก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันอีกเหมือนกัน โดยสัญชาตญาณก็มีความอยาก อยากได้ อยากมี อยากเป็น อยากมีความสุขสบายอะไรต่างๆ ไม่มีอะไรแตกต่างกัน นี่ให้เรียนรู้เรื่องของชีวิตว่า โดยแท้จริงแล้ว เรามีธรรมชาติที่เหมือนกันทุกคน เพื่ออะไร เรียนรู้สิ่งนี้เพื่ออะไร
เพื่อจะได้ไม่ต้อง แข่งแย่ง
จะได้เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน
ชิงดี
ว่าผลที่สุดแล้วเราเกิดมาเหมือนกัน เจริญเติบโตตามวัยตามลำดับเหมือนกัน ตั้งแต่ทารกมาจนกระทั่งเป็นผู้ใหญ่เดี๋ยวนี้ จากความเป็นผู้ใหญ่ไป มันก็จะต้องค่อยๆเสื่อมไปตามวัย ผลที่สุดก็ ชราแตกสลาย แล้วมันก็กลับไปสู่ธรรมชาติ ถ้าเรารู้ว่าชีวิตเป็นอย่างนี้ เกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดานะ อย่างที่เราพูดกันอยู่ แต่เอาใจไปสัมผัส ให้เด็กๆได้ศึกษาจากธรรมชาติ ธรรมชาติของชีวิต ธรรมชาติของสิ่งแวดล้อมรอบตัว แทนที่จะศึกษาอยู่แต่ในห้องเรียน หรือว่าใช้วัตถุจากอุปกรณ์การสอนที่ต้องใช้เงินเป็นจำนวนมาก แต่ว่าลองมาศึกษาจากธรรมชาติเป็นอุปกรณ์ จะทำให้เด็กๆเนี่ยเข้าใจถึงเรื่องของชีวิตมากยิ่งขึ้น เป็นการศึกษาด้านในที่ทำให้เด็กจะเกิดความรู้สึกว่าอันที่จริงแล้ว แล้วก็ชีวิตนี้มันไม่มีอะไรนะ ที่เราจะต้องมาเอาเป็นจริงเป็นจังเป็นของเรา ทำไมเราไม่อยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจกันเห็นใจกัน แล้วก็เป็นเพื่อนกัน พอเรามาถึงจุดนี้จะเกิดความรู้สึกว่าต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัว ใครสามารถทำอะไรได้ก็ทำให้เต็มที่ พอทำเต็มที่แล้วชีวิตมันก็จะเกิดความ ผ่อนคลาย ผ่อนคลายจากการที่จะเอาให้ได้อย่างเต็มที่ พอเกิดความผ่อนคลายเข้า ความสมดุลของชีวิตมันก็จะมีมาโดยอัตโนมัติ นี่ก็เรียกว่าควรจะได้มีการศึกษาทั้งด้านนอกและด้านใน
เผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัย 80,000 4,000 ในอุทิศทั่วทั้งปฐพี